สวัสดีครับ วันนี้เรามาขนข้าวนะครับผม วันนี้ขนข้าวย้ายเล้า
คลิปหน้าครับ ขี้คร้านลงยูทูบนี่
นี่ครับ เล้า ข้าวเต็มเล้าครับผม เอาเล้าออก <coughs> นี่ครับ แบกข้าวเนาะ ข้าว เพราะว่าต้องย้ายเล้าออกไปนอกเนาะครับผม นี่ครับ ข้าวเฮา แต่สิมีข้าวปลูกเนาะ อันนี้เป็นข้าวมะลิทั้งหมดเลยครับผม พามาเบิ่งบ่ออันนี้เนาะ บ่ออีกะปูเนาะ ตายหมดแล้วครับ เหลือแต่กบ ครับ ก็เล้ากับมันผุเนาะ ขางมันผุ อันนี้เอาออก มันไกลกัน บ่ดีครับผม
ได้ข้าวหลายโพด
ได้ข้าวหลายโพดครับ มันหักครับผม จักสอบแล้วครับผม
โอ้ย 56 จุด
เอาอันนี้ข้าวหยังนี่
ตกจากเราลงไป ถุงสุดท้ายของเจ้า
หยังคือมีฮอดมะลิ
เพิ่นวันแรก แล้วตอนนี้ก็ขาวอ่ะ ลงมาไปขายอยู่นะ
บ่ ตอนไปขายมันก็เขา เหนียวเขา
มัน กข 9
เปลี่ยน 5 ศอกเลย มันหนึ่งพอดีเหรอ เขา ของคนได้เดี๋ยวนี้ของเดียวกัน นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น เขาบอกว่าคือกัน
กข 664 เด้
คือไว้
เขียน เขียนฮอด พ.ศ.
ปลูกบ่ดีนั่นล่ะ ยามนั้นเฮาก็สิว่าขึ้นผมก็ปลูก พ่อผมออกเลยเขียน อันนี้ พ่อ 15
อันนี้อหย่าง
ข้าวเหนียว ก็เป็นน้ำกันนั่นล่ะ แล้วก็เราก็คือ แต่ว่า
เขาไป
น้ำมันเบิดก่อน
งาม
น้ำมันแห้ง นกกระจอกกินน้ำด้วย
อายกเด้อสามปุ๋ยสามปุ๋ย ห้าปุ๋ย เฮ็ดคลิปหลักเขาอะ
ลืมรักเขาอีแม่
ไปก็ขาย เอาแม่ไปขาย ยามมาเอาเงินฝากแม่ไป500 ยามสิไปเอาของนำแม่พัน
ลักเขาไปขายบ่นี่
เอาไว้พ่อสอนอยู่ สิไปขอเงินให้พันสองพัน
ยามโทรบอกมาเฮ็ดนาก็ว่าขี้คร้าน กลับบ้านลักเขาแม่ไว้ขาย
ว่าลางานบ่ได้ เขาบ่ให้
ยามหว่านข้าวนั่น บอกว่าลางานบ่ได้ เวลาเอาข้าวไปขายนั่น เรียกเป็นเกียร์ เกียว
รถดินแล่นมาเนาะ คนดินทางเดิน
หนูกัดตูด เอาไล่นี่เงย กัดสองข้างเลย ไว้ข้างนอกก็ได้ยามมันได้ตัวไปสีง่าย
ๆ มันต้องเกี่ยวรถ
เอาไว้มอๆ นี่
ถ้าบ่เลี้ยงเป็ดจั่งใดก็เหลือข้าวกินจั่งว่า
มือเตรียมรถจอด
เอาดิ เกี่ยวรถ เกี่ยวมือ พอหัว รถพ่อ
พวกที่นำไปกินอยู่ในถุง หนู เอาไปในถุงแล้วมันสิแล่นไปนำไปกินอยู่
สาม
แต่มันเจาะ
ตรงนี้เจาะฮะ
กข 3
จักเดียว
แต่มันเจาะถึงมันตกที่กอกกอก
ไปก่อนเด้อ ลักเขาไปขาย จ่ายค่าเลข
ปลูกมะลิเอาวะ
แต่ก่อนตัว พวกก่อน
มันสิหลง หลงถุง ใส่คนมาเอากันพลิกปั๊บกันเอาเวลา
หนูมาขายไปด้วยครับ
มันเข้ม
เราไปขาย ข้าพเจ้าเราเหนียวเยอะเลย
แจกแล้วว่า
ปากมันอยู่ทางใต้ เหนียว
ยามซื้อเลขก็ลงตัวละ 100 คูณ 100 บัดยามเลขออกนั่น ลักเขาไปขาย
ข้าวเหนียว
ห้อยหนูเดียวขึ้นมาเนี่ย ป้ามันกินไปมันเป็น
เขาก็ยังบอกว่างั้นเดี๋ยวมันบ่ขาดออกปุ๋ยอยู่ที่กระสอบ ข้างในยังหลายครับ
ต้องซื้อถุงแบบนี้
เบิดเปียก
ถุงเหล็กอยู่แล้ว
บข 6
เราคือรื้อออกนะครับผม ทางมันบ่ดี
อุบลราชธานี
เยอะหลายผมเขียนไว้ที่ซื่อๆ มันเป็น
ไม่รู้บนมัน
บนนะครับ
ท่านแล้ว
ยกบนเลยเป็นข้าวเหนียวอยู่ ยกบนเป็นข้าวเหนียวอยู่
เป็นข้าวเหนียวอยู่แต่
ยกเต็มเขาก็หนีเขาเลย บ่มัก
ขึ้นรถด้วย